พี่กะปิวันนี้พี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
วันนี้พี่กำลังจะพาไปรู้จักกับเทคโนโลยีที่น่าตื่นเต้นมาก นั่นก็คือเครื่องพิมพ์สามมิติ
การพิมพ์สามมิติมันคืออะไรเหรอครับ
การพิมพ์สามมิติเป็นเทคโนโลยีที่สามารถทำให้เราสร้างสิ่งของต่างๆได้ จากแบบจำลองในคอมพิวเตอร์ ดูนี่สิ
ว้าว ผมอยากเห็นแล้วครับ
โอ๊ย ปลาร้า ระวังหน่อยสิ เดี๋ยวก็หงายหลังไปหรอก
<laughs> ขอโทษทีครับพี่กะปิ มันตื่นเต้นจนผมเก็บอาการไม่อยู่เลย มันทำงานได้ยังไงเหรอครับ พี่กะปิ ไม่ใช่ว่ามันจะพิมพ์ผมออกมาใช่ไหมครับ
ไม่หรอกจ้ะ มันจะใช้วัสดุพิเศษที่เรียกว่าพลาสติก แล้วเครื่องก็จะสร้างสิ่งของออกมาตามแบบที่เราจำลองไว้ในคอมพิวเตอร์
น่าทึ่งมากเลยครับ แต่ถ้าพิมพ์ขนมออกมาได้ก็คงดีนะครับ
ปลาร้ากลับมาที่โลกความจริงก่อน
เทคโนโลยีนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างเหรอครับพี่กะปิ
มันมีประโยชน์มากเลยจ้ะ เช่น ใช้ในการสร้างชิ้นส่วนต่างๆ ในการแพทย์ การสร้างโมเดลสำหรับการศึกษา และแม้กระทั่งสร้างบ้านในอนาคต
ว้าว ผมอยากเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆอีกแล้ว เราสามารถพิมพ์บ้านที่มีสไลเดอร์ให้ผมเล่นได้ไหมครับ
ถ้าปลาร้าช่วยพี่สร้างแบบจำลอง ก็อาจจะได้นะจ๊ะ
นี่คือของที่เราพิมพ์ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้ะ เป็นของเล่นที่เราสร้างขึ้นมา จากแบบจำลองในคอมพิวเตอร์ เห็นไหมว่ามันน่าสนใจแค่ไหน
ผมชอบมากเลยครับ ขอบคุณพี่กะปิที่สอนผมนะครับ
ยินดีจ้ะ การเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีเป็นสิ่งที่น่าสนใจและสนุกมากๆ ครั้งหน้าเรามาเรียนรู้เรื่องอื่นๆกันอีกนะ
แน่นอนครับ ผมอยากเรียนรู้เรื่องใหม่ๆกับพี่กะปิอีกเยอะเลยครับ
ตอนนี้พี่มีกิจกรรมสนุกๆสำหรับทุกคนที่ดูอยู่ ถ้าพวกเรามีเครื่องพิมพ์สามมิติ คุณอยากพิมพ์อะไรเป็นอย่างแรก คอมเมนต์คำตอบของคุณด้านล่างเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ